กลุ่มชาวนาจากภาคต่างๆเดินทางมาสมทบกับชาวนาราชบุรีบริเวณจุดปิดถนนพระราม 2 อำเภอปากท่อเคลื่อนขบวนเข้ากรุงเทพใช้เส้นทางถนนเพชรเกษมมุ่งหน้ากระทรวงพาณิชย์โดยมีมวลชนกปปส.ร่วมด้วยส่วนชาวนาสิงห์บุรีอ่างทองตั้งเต็นท์ปิดถนนสายเอเชียขาขึ้นแล้วล่าสุดกำลังหารือเพื่อเตรียมปิดถนนฝั่งขาเข้ากรุงเทพหากรัฐไม่ทำตามข้อเรียกร้อง ทนายความนายกรัฐมนตรีแถลงต่อศาลแพ่งขอเลื่อนการส่งคำชี้แจงของจำเลยทั้ง 3 กรณีนายถาวรเสนเนียมฟ้องออกพรกฉุกเฉินโดยมิชอบด้วยกฎหมายศาลนัดอ่านคำสั่งว่าจะให้เลื่อนหรือไม่ในเวลา 14 นาฬิกาวันนี้ระบุเพื่อให้เป็นประโยชน์และความยุติธรรมแก่จำเลย ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีสั่งทุกพื้นที่เฝ้าระวังพื้นที่ในเขตเมืองและถนนทุกสายหลังมีรายงานด่วนว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงประกอบระเบิดแสวงเครื่อง 6 ลูกเตรียมก่อเหตุในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เป้าหมายคือเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและรปภ.สถานที่ต่างๆ